เมื่อวานนี้นะครับเราสองคนพาคุณผู้ชมเนี่ยลงพื้นที่ไปที่แสมดำที่บางขุนเทียนนะครับไปดูความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งที่เขาได้รับความเดือดร้อนจากเจ้าปลาหมอคางดำนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังได้มีโอกาสไปพูดคุยกับสสในพื้นที่นะครับคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ซึ่งอีกสถานะหนึ่งของคุณณัฐชาก็คือรองประธานอนุกรรมาธิการแก้ปัญหาปลาหมอคางดำด้วยนะครับ
แน่นอนนอกจากจะหาสาเหตุปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะคลี่คลายความสงสัยของสังคมแล้วนะคะ การเยียวยาการให้ความช่วยเหลือปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องมาเจาะกันว่าจะทำยังไง มีการสะท้อนแนวทางการแก้ไขปัญหาไปถึงภาครัฐนะคะ มาตรการเยียวยาเรื่องของผลกระทบต่างๆ ที่สะท้อนไปถึงรัฐบาล แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเชิงลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ
เราเห็น ประกาศออกมาหลายทิศทางนะทั้ง 5มาตรการ6มาตรการอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อ2วันที่แล้วประกาศบอกปล่อยปลาสายพันธุ์นักล่าอื่น
ค่ะ
กระพงขาว
ปลากระพงขาวปลา อีกงปลาอะไรต่างๆที่เป็นปลานักล่าเหมือนกัน
ค่ะ
ปล่อยอีก 90,000 ตัว
ครับ
ถัดมา2วันประกาศอนุญาตให้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการจับแบบพิเศษ ที่จะจับได้ทีละเยอะๆเช่นเรืออวนรุนอวนลากหรืออะไรต่างๆก็ในพื้นที่เดิมนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าอะไรไอ้เมื่อวาน2วันที่เพิ่งปล่อยมากับไอ้เมื่อ <laughs> กับวันนี้ที่ประกาศจับมันก็จับได้อยู่แบบเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ต้องประกาศให้ชัดตั้งสติใหม่
ค่ะ
ตั้งสติใหม่ว่าเนี่ย60วันเนี่ย2เดือนเนี่ย60วันเนี่ยจับทุกพื้นที่เลย
ค่ะ
จังหวัดไหนประกาศเป็นพื้นที่แพร่ระบาดปลาชนิดนี้แล้วก็ลุยจับให้เต็มที่จับอย่างเดียวกวาดล้างให้หมดเหมือนชาวบ้านทำเนี่ยชาวบ้านทำในสเกลบ่อใช่ไหมแต่เราทำในสเกลจังหวัดต่อไป
ครับ
อันนี้อาจจะต้องช่วยเหลือเรื่องของพันธุ์ ลูกพันธุ์รอบใหม่
ครับ
นะไม่ต้องให้เขาไปซื้อไปลงทุนอาจจะเราจะช่วยเบื้องต้นตรงนี้ได้
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคล้ายๆกับ ภัยพิบัติโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยที่ไปช่วย lumpy skin ระบาดในวัวช่วยเจ้าของเกษตรกรอันนี้ก็เหมือนกันมองให้มันเป็นไวรัสชนิดหนึ่งใช่ไหมเราก็มาช่วยบ่อกุ้งบ่อปูในการที่จะใช้เงินเยียวยาช่วยเหลือเรื่องภัยพิบัติ
อีกหนึ่งประเด็นที่หยิบยกมาสะท้อนผ่านนะครับก็คือเรื่องของความพยายามของรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาครับมุมมองของสสณัฐชานะครับอาจจะไม่ได้แตกต่างจากหลายๆคนครับเรื่องของความจริงจังในการแก้ไขปัญหาเนี่ยเขามองว่าอาจจะช้าไปไหมเพื่อไปเทียบกับช่วงเวลาที่พบการระบาดนะครับแต่แม้จะช้าครับก็ยังถือว่ามีความพยายามแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งครับก็มีการทวงถามความรับผิดชอบของเอกชนด้วยครับ
ความรับผิดชอบของมนุษย์มีอยู่2ทาง ทางแรกกฎหมายกำหนดมีบทลงโทษคุณรับผิดชอบตามกฎหมายกำหนด
ค่ะ
ถ้ากฎหมายไปไม่ถึงคุณสามารถรับผิดชอบได้อีกทางหนึ่งคือจิตสำนึก
อืม
เพราะฉะนั้นจิตสำนึกมีมากน้อยแค่ไหนคุณต้องเข้ามาทำวันนี้ไม่ต้องรอว่า ให้ภาครัฐขอมาเลยยินดีช่วยหรือใครคนนั้นขอมาเลยยินดีช่วยรัฐบาลทำหนังสือมายินดีช่วยคุณไม่ต้องยินดีช่วยณวันนี้คุณเห็นสถานการณ์แล้วเราอย่างน้อยมีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
เรามีส่วนเกี่ยวข้องในการจุดชนวนเหตุปลาสายพันธุ์นี้มาจากกาน่า
ค่ะ
จะเอาเข้ามาทำยังไงก็แล้วแต่แต่วันนี้ มันเจอ โดยบังเอิญในพื้นที่เดียวกันด้วยแล้วสุดท้ายมันแพร่ระบาดไปวันนี้ไม่ต้องไปหาว่ามันอาจจะมีการลักลอบก็ไม่มีเอกสารมันอาจจะมีการแอบนำเข้ามาก็ไม่มีเอกสารหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้เราหาต้นตอไม่ได้ยิ่งปล่อยนานไปยิ่งวิกฤตหนักกว่าเดิมยิ่งแก้ยากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นวันนี้ลงมือทำเลยลุยเลยแก้เลยสิ่งไหนทำได้ใครทำได้เอกชนทำได้แค่ไหนภาครัฐทำได้แค่ไหนวันนี้ต้องช่วยกันช้ามากแล้วคือวันนี้ถ้าเกิดทำเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเราจะอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็ได้แต่วันนี้เรามาทำณสถานการณ์ที่มันแพร่ระบาดไป 15-16 จังหวัดละแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันระบาดเริ่มต้นเนี่ย1 จังหวัด2 จังหวัด3 จังหวัดถ้าหน่วยงานภาครัฐตื่นตัวและเอาจริงเอาจังกับการแก้ปัญหามันจะไม่ลามบานปลายถึงขนาดนี้แต่แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องในอดีตเรื่องนี้เนี่ยผ่านมาแล้วเนี่ย8 อธิบดี7 รัฐมนตรีเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะไม่ปล่อยผ่านให้มันไปไกลมากกว่านี้แล้วเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อย ช่วงข้ามเวลานี้ไปนะต่อไปลูกหลานเราไม่ได้เจอปลาสายพันธุ์ท้องถิ่นนะ
ครับ
ได้เจอแต่ในหนังสือเรียนอย่างเดียว
ต่อไปอาจจะต้องเจอปลาเฉพาะในหนังสือเรียนเท่านั้นนะคะแต่ว่าความรับผิดชอบจะทำยังไงอย่างที่คุณณัฐชาบอกว่า2แนวทางทางกฎหมายและจิตสำนึกที่เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ทางสสเองบอกว่ามันไม่ได้ยากเย็นอะไรแต่หนึ่งอย่างที่ทำให้เกิดปัญหามาจนถึงตอนนี้ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะเกิดเรื่องของข้อกฎหมายก็ได้ที่ไม่รุนแรงมากพอจึงมีการเสนอแนวทางนะคะเรื่องของการปรับแก้กฎหมายให้มีการกำหนดโทษพฤติการในลักษณะนี้ให้มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ
คือวันนี้เนี่ยที่กรมประมงบอกก็คือ สมมุติว่าเรารู้ต้นตอรู้อะไรแล้วเนี่ยโทษไม่ได้ร้ายแรงเนื่องจากกฎหมายมันเขียนไว้แค่นั้นโทษก็บอกว่าโอเคบริษัทคุณทำผิดเงื่อนไขทำผิดข้อตกลงคุณเอาเข้ามาแล้วก็ทำผิดเงื่อนไขโทษคือไม่ให้คุณเอาเข้าอีก โทษคือไม่ให้คุณเอาเข้าอีกแต่อานุภาพการทำลายล้างมันโอ้โหมหาศาลมากใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ท่านทิบดีบอกผมก็เห็นใจทางท่านทิบดีเมื่อวานนี้ก็ต้องชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจในความกล้าหาญของท่านเพราะท่านก็บอกเลยว่า ขออนุญาตนำเสนอให้ที่ประชุมเนื่องจากว่าตรงเวทีนี้เป็นเวทีฝ่ายนิติบัญญัติคุณสามารถแก้ไขกฎหมายได้เลยเรื่องนี้อยากให้แก้ไขให้มีโทษแรงขึ้นนะมันต่างกันกับต่างประเทศนะที่ญี่ปุ่นที่อะไรต่างๆผมไปดูกฎหมายที่ทำผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าผู้ประกอบการติดคุกกันเลย นะเพราะฉะนั้นถึงแม้กฎหมายไทยยังไปไม่ถึงวันนี้เราถ้าเกิดเราเห็นเคสนี้เป็นตัวอย่างเรายกประเด็นเคสนี้เทียบเคียงเราสามารถแก้กฎหมายให้ มันสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้